อาร์ต
ครับ
ทำไมไม่มานั่งข้างหน้าล่ะ
ไม่เป็นไรครับผมชอบนั่งข้างหลังครับ ขยะในกระเป๋าเยอะจังเว้ย อืม ร้อนจังเลยเว้ยร้อนจังเลย <laughs>
อาร์ต
ครับ
พี่เห็นนะเว้ย
เห็นอะไรเหรอพี่
ทำไมพี่จะไม่เห็นล่ะพี่มองกระจกข้างอยู่นะพี่เห็นนะว่าอาร์ตอ่ะเอาเศษกระดาษทิ้งไปเนี่ยรู้ไหมว่าการทิ้งขยะลงไปแบบนี้มันอาจจะทำให้ท่ออุดตันนะแล้วน้ำก็ท่วมได้เลยนะอาร์ต
โถพี่เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บมากวาดเองแหละพี่รู้ไหมผมอ่ะทำให้เขามีรายได้นะพี่ถ้าผมไม่ทิ้งขยะไปอ่ะแล้วเขาจะเอางานเอาการไหนมาทำเขาจะเอาเงินไหนไปเลี้ยงครอบครัวพี่คิดบ้างสิ โหย
โอ้โห อาร์ต แกต้องเป็นคนแบบไหนวะเนี่ยจะคิดไม่ได้แถมยังเถียงผู้ใหญ่อีกเนี่ย
ลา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  เฮ้ยไออาร์ตนะชวนมาซื้อขนมร้านเจตุกก็ไม่มา เฮ้ย เฮ้ย โห ประตูทางผ่านเป็นร้านเจตุกปิดอ่ะ โอ้งี้ก็ไปไม่ได้อะดิ ต้องกลับด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยขยะอีกแล้วอ่ะ คนสมัยนี้นิสัยไม่ดีเลยชอบทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ทิ้งขยะดีกว่า
อืมเหม็นเปรี้ยวอ่ะ เหม็นเหมือนกลิ่นอะไรเน่าๆในรถสักอย่างอาร์ต
ครับ
ได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวอะไรสักอย่างไหมอ่ะ
ก็ไม่นะพี่
เหม็นจริงอ่ะ
นี่มันแตงโมที่เราลืมไว้เดือนที่แล้วนี่นะถึงว่าหาไม่เจอเลยอะ เหม็นเน่าว่ะ เอาไปทิ้งดีกว่าเดี๋ยวโดนพี่วานด่าแน่เลย เดี๋ยวพี่วานเห็น
เปิดหน้าต่างทำไมอ่ะอาร์ต
เปล่าพี่รับลม
อ๋อรับลมเหรอ
ใช่ครับ เกือบไปแล้วเรา ร้อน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  <laughs> ลาก่อนนะน้องแตงโม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครโยนอะไรใส่กูเนี่ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เออเออเออ ใครอะใครหัวเราะ เออ
เพื่อนชามเอง
เออเพื่อนชาม ช่วยด้วยเพื่อนชาม
เดี๋ยวให้หาหัวนะ
ชามช่วยด้วย เออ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  จะพากูไปไหนเนี่ยเพื่อนชามอย่า